สวัสดีครับ สวัสดีนานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ จิมจากช่องจิมตกปลาพาเลาะ วันนี้นะครับจะมาตกปลาแบบ ชิวๆนะครับ หาปลากินนะครับ หาปลากินเย็นนี้นะครับ อันนี้ครับ หัวหน้าโต้งนะครับ นี่
ทีเด็ดครับไม่โลครับ
ไมโล
มันกูมูครับไพ่โจ๊กดากมานี่
จิงโจ้ครับ มาเบิ่งครับวันนี้ว่าสิได้โตบ่เนาะครับ อันนี้ก็เป็นสระของ จิงโจ้นะครับ
ไอ้ก็ไฟไปไหน
มาเบิ่งว่าสิได้โตบ่เนาะ ขออนุญาตบ่เล่าด้วยครับวันนี้ มาแบบบ่ต้องซีเรียสแบบง่ายๆสบายๆสไตล์จิมตกปลาพาเลาะ
ทั่วแดน
มาเบิ่งครับมาเบิ่ง
ผมจะตัดขีดไว้ยังไง
มาเบิ่งว่าไผสิได้หลายกว่ากันครับ
กินกินเกา
แต่กินอย่างแล้วไม่เคยกินไก่
เนี่ยไม่ได้กินไก่
มาเบิ่งนะครับมาเบิ่งเด้อไผสิมากันเด้อบัดนี้ บรรยากาศก็โล่งค่อนข้างร่มนิดนึงนะครับอาจจะมีเสียงดังรบกวน
เฮ้ยมาเหลียบไปนิดหน่อย
เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ ทุกปะทุกกล่องเฮ้ย
โอ้ย
ทุกกล่องเนี้ย
บ่โชว์หรอกได้หน่อยหนึ่ง
สู้เนี่ยโอ้ย
หน่อยพูด
หายพี่ห้ำจะคล้องเลยอะ
นี่ก็ตกแบบสไตล์จีนนะครับผมใส่ระยะ24เป็นคันซึบะ 2.4 ครับ
บอกที่เฮียใส่เป็นไงเนี่ย
เนี่ยครับ เนี่ยผมเองครับเมียจิมผ้าเราครับเนี่ยเต็มกระปุก กินเลยครับ โอ้ยบอถือครับ
โอ้ย
ตัดเสือว่าเลยล่ะ
ถือเขา
ปลากำลังกินครับ
มันจะมี
ไปมัน
กินแต้มแล้วแต้มนึง
เด้ออย่างเดียว สู้ๆไหมก็ได้ มาเบิ่งนะครับว่าสิได้ปลาใหญ่บ่มื้อนี้
เอาแล้วจมแล้วจาน
โอ้โหลมพัด
โอ้ย
ก็จั่วกันฮะเฮ้ย
ลมพัดแก้วจมจน
ปลานิ่นใหญ่กว่าเขาคืนแล้ว โตครึ่งโล
เอาคือตัวโล
รู้ว่าจะตัวเนี่ยไปโน่นจันทร์ มันเสียจีไหมไม่ได้เอาขึ้นอย่างเดียวปล่อยให้มันเลียนนี่ไง แต่กูต้องเอาขึ้นด้วยกันเหมือนนี้เพิ่นว่า
เรียนนะไม่มีค้าเนาะ
ต้องเอาขึ้นเท่าว่าเพิ่นว่า
เนี่ยครับมันเอาน้ำใส่อีกหน่อยไม่รู้มันแข็งกว่า
ไปกิน
เออใช่
มาแล้วครับไป ปลาเค็งครับปลาเค็งเอ้ารุดแล้ว
หมอหมอ
เดี๋ยวหาตัวใหญ่ดีกว่าปลาหน่อยมันมาอีกแล้วครับปลาเค็งครับ
เสียจีเข้ามาจะกินไง
กินเม็ดดีๆปลาเค็งนี่เนาะ
กินมันก็มาเหมือนว่าดึงแข็ง ครับ
กินสวยครับ อู้งัดเฮ้ย
ไปก่อนไปก่อน
งัด ถือปลาถือต่อล่ะ โอ้ยเกี่ยวด่าง
เกี่ยวหาง
นี่เสี้ยนคนเสี้ยนนั่น
อันนี้ว่าเกินเทียนเนาะอาจารย์
เออตรงนี้สิ
เกี่ยวหาง
ไม่พอว่าไม่พี่แห้ง
นี่แหละเราเสียด
จนอ้วนเบิดปลา
โอ้เขาผู้คนไม่ดี
เอาปลามันคือลายไปแล้วเอากดปิด ให้เลยบ่ได้ปลาสีเบียร์เด้อมัน
ร้านหมดหนังไปเย็นเนาะ
จะเนียนเลยเสีย
อ้าวทึกน้ำหมู
ฮะ
เฮ้ยทึกน้ำหมู
เอาบ่ได้ตึกไว้บ่ได้ป่าเนาะ ไม่บอก
ไปย่างง้ออย่างเงี้ยแล้วจากนี้ ตอนใหญ่เขาไปคือแบบ ไปแล้วครับทุนมีอาการแล้ว เอาบ้างเอาบ้าง
ที่เขา
เอาละครับมาแล้วครับเอ้ยเปลี่ยนใส่สวยครับตัวนี้ เบิ่งครับ เปลี่ยนใส่สวย บรรยากาศครับวันนี้ แบบชิวๆนะครับ 3-4 โมงบรรยากาศ3 โมงเย็นนะครับ ยังไม่โลยังไม่ได้โตขี่คุยอยู่นี่
โจกด่าอยู่
เห็นขาแค่โอ้ยยังบ่ถืออยู่
บรรยากาศ นี่อิงโจก็บ่ถือเนี่ย ประมาณดอกเลยห้ามดังอยู่
บรรยากาศยิ้มน้องนะ
เมื่อที่ไหนมันนี่
ห้ามดังอยู่เปิดห้ามมึงดู
เรื่องบอกเอาแม่เชียจิ้มมาแม่
เอาละครับโอ้ยมาเลยนี่อยู่
ทำดังอยู่บ่ได้เป็นล้านคือเขาว่าคือกล้วยด่างวะ
เอาเวียดมาไหมแม่เวียดมา
แย่เหมือน
เวียดมา
เดี๋ยวบุญถือมาเลย เอาดิครับโอ้ยฝูงปลาหมอถล่มครับ เจอฝูงปลาหมอถล่มครับวันนี้โอ้ย ปนแล้วเดี๋ยวปนแล้ว มาเบิ่งบรรยากาศเนี่ย ยามแรง หาปลาปิ้ง อ๋อโอ้ action เบิ่ง ขั้นจีนครับขั้นนี่
มากิ้งเขามากิ้งเขา
ปัดนะนะ ปัดไม่โลงัดอู้อู้
เอาป้อมเจ้าเสียอาจารย์
เอาเทิงหู
โอ้โหไม่เลย
งัดงัดโลดตัวใหญ่งัดขึ้นมาถอยหลัง ถอย เออ งัดถอยงัดตัวใหญ่ดอกเออยกโลดสายใหญ่อยู่แล้ว10 ปอนด์แล้ว แหมลายว่าไม่โลนี่ ผูกเถอะวะ นะครับ นวลจันทร์ใส่สวยนี่ ปล่อยปล่อยรถ ว่างคันเวท
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ปล่อยปลาวะ
อย่าขี่คุยนะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดไม่โล
เข้าแขนอยู่อะ
ใส่โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยจับโซ่เนี่ย
มือ
เออแน่นอนแน่นอน
โปรเฟชชั่นอล ขาดไปเลย
โอ้ครับ
พวกปนี้
ดึกอุ้ยเอาเลยครับ ไปข้างนอกบ่านี่
โอ้ ยตะเพียนหน่อย
มันรบกวนหมู่เยอะ
งัด
ได้สวยครับ ต้องพยายามมือจะนำเป็นวะ
หาอะไรมาซักไว้บนนี้
โอ้ย ปล่อยปลา
ดึก
โอ้เกือบไม่ง่ายเกือบเสียนเข่งเลยเสียนยิ้มไม่ง่ายนี่ โอ้ใจบ
ดึกเครื่องหนึ่งนะเอาโหลด
จำดิ
ลอยไป
กล้า ใจบกล้าบริคีสั่งง่าซ้ำง่าย
ร้อนบ่ไปเอ
จิมจกดาบฉายา พี่จิมจกดาบ ไปชิวเปิดขั้นเบียด กูมีเงาตังค์แล้วมัน กินโลกูมีเงาตังค์กูไปอยากแล้วมัน
โอ้ยนิ่มดี แน่นอนเลย
ได้สวยได้สวย
โอเคเอาไว้ทายที่
โอ้ยเปิดกล่องอยู่เด้อนี่ มาแล้วครับมาแล้วครับใส่สวยอีกแล้ว ใส่สวยครับ
อันนี้ขาบางทีหลุดหัวไปผอมแรง หัวไปผอม
อุ้ย โอ้
กำไปกำมาจนเหนียวหำ
น้องปลาไปเห็นเขาแล้วเอ้ย ดูมาปลา
เอาเวลาก็มวนไปอย่าง
อันนี้ที่เกิด
ไม่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้ย
เอาใหม่เบอร์อย่าเพิ่งดึงเข้ามา
โอ
นี้่
ย
ไม่รู้
เรียบร้อย
อย่าพาอย่าพาอย่าพา
อีก
ในโล
โล เฮ้ย มันติดกันเลย
ปลามันกินกี่วะ
มันไม่รักเนี่ยอยู่เหยียบเหยื่อนั่นเห็นบอกยังนี่นะ เหยียบทุกที่
ไปไป
คนที่สุดท้าย
มานี่มานี่
ก็ยีเอาตัว
อย่าเพิ่งมาจิบปากมือพอนะหอยปากก่อน
พี่เบิ่งของแท้พี่
โอเคโอเค
แปะขึ้นลงเลย
ของอุ้ยยังวะ
ปลาอันตรายมันที
เออ
มึงเนี่ยเขาตักเครื่องแซ่ไปเขาหัวมันดึงเขาจะ
อย่าไปหักได้บัก
นั
ลุยหน่อ่ย
นคือ ไม่ให้ใกล้ด้วยนะ หนูดื้อนะ
ดู มาต้องชนะ
เขาต้องมาสูโรลีไปได้ที่เกิด
ไอ้ก็จำเนี่ย
เออ จับเลย
โอ้ยเอาลงในฮันเบ็ดนะ พอลูกเพิ่นนะ นี่ยังพอลูกเพิ่นนะ พอก็ลูก
แข่งกัน
นั่นนั่น
ดึง ใส่สวยครับตัวนี้มาแล้ว
โอ
โอ้นี่ใส่สวย
้
ต้องอย่างนี้ครับ
ฟันแดงด้วยบาทนี่
บ่ไป
แดงเลยครับ
บ่ไปเจตีเลยวะ โอ้ปากสองเลยนะ
เอาอยู่ครับเอาอยู่ โอ้ใส่สวยครับตัวนี้ นานมาทีครับ
โอ้เผาเสียไปนี่
นี่ครับใส่สวยเลยครับ
เอาฟ้าไปใช้บัตร ไปเหี้ย
ตาลุดเดี๋ยวจะใช้ฉันนะ
ย้อนบักเกอร์แล้ว ส้นตีนส้นมืออยู่
เป็นไง
ช่วยนะมันสิเกิดวะ
ก็ตกไป เป็น
เป็นอะไรล่ะ
ไม่เก่ง
เป็นที่ไหน
ที่ทิ้งกินก็ได้ก่อนนี่
ได้อะไรไหนไม่เห็นได้เลยมันหลุดไปแล้ว
ที่ ก็เมื่อกี้ที่ก็ได้ปลานี่
ปลาอะไรเมื่อกี้ปลาสลามเหรอ
ฉลามที่ก็ได้ฉลามตัวน้อย
ตัวน้อย
ชื่อฉลาม
ตัวน้อย
ตัวน้อย มาหนีมาหนีมาหนี ตัวหา
เออมันสีเบ็ดสีฮักกันนะ
จะเป็นเฮาเด้อดิเกะ โอ้ยมีสังนี้ป่าฮะ
ครับตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะครับผมก็เตรียมอุปกรณ์กลับนะครับตอนนี้จะสรุปผลงานให้ดูนะครับ น้องไมโลนะครับ โอ้โห นี่ครับ ปลานิลปลาอะไรเยอะแยะครับ
ให้สวยๆครับวันนี้
สวยๆวันนี้
ทอดแรงกันนะครับ
บรรยากาศ เย็นๆทอดแรง สวัสดีครับ